ครับ วันนี้ก็มา ตัดกล้วยนะครับ ตัดกล้วยแบกกล้วยนะครับวันนี้ครับ โจโจ้ครับเสื้อเหลือง <laughs> เสื้อเขียวครับวันนี้
לא, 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 לא. רגע, רגע. ראה, ראה. אני ככה. כן? אתה ככה.
ดึงดึงดึง
זהו. זהו.
เกณฑ์ เป็นไง
ตายพี่น้องตาย
โอ้ยตายเฮาตัวเนี้ย
ดีครับพี่น้องแบกกล้วยครับ เลือกกล้วยกล้วยครับ
เอา
บอกพี่โลด เอา ไทยไทย นี่ก็กล้วย สุดยอดเยี่ยมพี่น้องโอ้
เอา เป็นไงพี่โก้ เป็นไง สู้สองนิ้วไปแล้ว เอา เสมอกัน ได้
תביא עלים,
ฮะ
עלים, עלים. תת עלים.
โอ้ตกอยู่แค่แบบนี้ อ่ะเดี๋ยว
โอ้พี่น้องสุดยอดเลย กล้วยกล้วยเลยครับกล้วยกล้วย
เอาให้เลย นี่เนาะ จ้องเหล่าเบิ้งนี่ เบิ้งพี่ เอา
ไปได้ไปได้
มือมามือมา โจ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 ตัวน้อย ตัวน้อยตัวหนักครับ แค่ปังไงอยู่เลย ตายตายโจตาย
โอ้ยเหยียบกล้วยแล้วหมด
โจโจแบบน้อโจโจ ตัวหน่อยแค่ปังไง
ยังไงก็คนครับกล้วย
ไงน้องเนาะกล้วยครับมันมีสีแดงครับเขาผูกไว้เนาะ นี่คือเอาได้นะครับ สีแดงนี่ครับ อันนี้ก็ สีฟ้า แต่ว่ามันยังไม่แก่นะครับ ดู เป็นไงครับ
เดี๋ยวลั่นปัดเลยครับ
มาเลย
ของแท้นะครับของแท้กล้วยกล้วย
โอ้โหเรียกกล้วยว่ะ
ครับผม
โอ้เรียกกล้วย
กล้วยครับกล้วยกล้วย แบกกล้วยครับ
จัดโจ้ด้วย
ชันโจ้
โอ้ยจัดโจ้ผมครับ โอ้โหเบอร์2 นิ้วครับผม ขอสองเครื่องว่ะ
หัวทิ่มสองเครือ
เออ
צהוב אתה תיקח, תמכור אותו. عندك على التابلو.
สวัสดีครับมื่อนี้ต้นพิโลก็ พา ซีหนุ่มนะครับ มีป่าสกลอยู่บนรถนะครับ มี ต้นพิโลกแล้วก็
โอ้น้อยโอ้น้อย
โอน้อยครับ แล้วก็ จัดโจ้ครับผม
โจโจ้ครับโจโจ้
ครับผมมื่อนี้ก็ มาแบกกล้วยครับนายจ้างบอกว่าให้มาแบกกล้วย ถามว่าไม่บ่ ไม่ครับ เคยไง
100% ครับ 100%
100% กันรอกันตัว โอ้ไม่ครับพี่น้อง กล้วยครับ กะ
ว่าแล้วครับตอนนี้
โป๊เปียกครับผมนี่ครับน้ำ กับบ่มีอย่างไรครับผม วันนี้กันแบกกล้วยกันสีนุ่มครับส่วนพ่อใหญ่ชัยภูมิก็ ผูกเชือกแดงนะครับอยู่ที่สวนนะครับ
บ่หลายครับเอารถหกล้อเดียว นี่หกล้อคันยังไง
แม่เยอะครับวันนี้ก็เขาบอกว่านายจ้างว่าเอา6 ล้อเดียวนะครับแต่ว่ามาดู6 ล้อเขาครับ
หกล้อคันสั้นๆครับ10 เมตร
ดูครับ6 ล้อครับ ปุ่นนะ หางดูพี่ครับหาง
ครับผม
หัวรถอยู่นู่นนะครับ โอ้โหความไกลครับ เรือกล้วยนะครับเนาะ
มาแล้วครับ ยกที่สอง
ไม่หดตี
ครับ แบกกล้วยเนาะ เอาว่าหนักพอครับ หนักอยู่ด้วย ประมาณ เกือบ30 โลครับนี่ประมาณ30 โลครับประมาณ โดยประมาณนะครับพี่ ผม กะได้ประมาณ30 โลเนาะพี่เนาะ อะไรเท่าไหร่ เอาไปก่อน เดี๋ยวครับพี่น้อง หมูตันครับ
อู้ คักครับวะ
סע, סע.
โอ้โห ไข่ที่สองครับก็ อยู่ระดับนี้เรียกมัน25 โลครับ
กินมะกล้วยไปไว้ห้อง ไว้กินเลย
เรียกใส่กระเป๋าไป
קטן למעלה. זה גדול גדול למטה למטה.
สวัสดีครับมื้อนี้ก็แบกกล้วยครับแบกกล้วยกล้วยกล้วยครับ
ได้
50 โล ได้แล้วครึ่งลำครึ่งลำแล้วครึ่งรถแล้วตัวนี้
ผมไม่มีแต่ป่า สวนนะครับผมมีป่ากล้วยอีก2ที่เนี่ย ไงพี่น้อง ครับ
זה חמש, עוד אחת חמש, חלק זה ארבעה. עוד 10 ימים, עוד 4 ימים יש, ויש עוד 10 ימים.
บ้านก็ บ้านเหลือม
ตัวเรียนเลย
แล้ว เราโอเคเพื่อนเรียกที่นี่
ได้แล้วนี่แค่นี้
มาแล้ว ดูน้อยเรา แล้ว โอเค
Island small.
บอกมันแบกกันเก๋มันแบกตรงกลางไหม
ตัวด้วยเหรอ
มันแบกตรงกลางไหม
น้ำหนักกันบุเที่ยงกันบ่
มันก็เทียงกัน
ทำมันยาวหมด
เป็นหน้าตรงก็
เอ้า
ง่ายเลย เอาไปเลย ไปได้ครับมาหลายแล้ว
โอ้ย พี่น้องอันนี้จะมาตัดแผงครับนี่
ตัดทิ้งเลยนะไปเลย
รับผิดชอบไปนะ ของเก่าบอก
มีถูกมือใช่
เดี๋ยวโจ้
นักก็มีนัก
มาครับตามด้วย ดิโอครับ
พี่น้อง
สวัสดีครับ
ยกที่สาม
วันนี้ก็ เสร็จแล้วเนาะวันนี้เนาะ
ครับผม
ก็
อยู่ได้เป็น10 ปีครับแบกกล้วยนี่
โอ้ พี่น้องเอ้ย ก็เมื่อยอยู่ครับ
โจ
ก็ไม่อยากวันนี้ก็ไม่อยากรบกวนน้องกันหลายเนาะเพราะว่า แบกกล้วยก็เหนื่อยแล้วนะครับ เพราะว่าพอแล้วมันนี้เนาะ ก็เสร็จไปแล้วครับวันนี้ภารกิจของ แบกกล้วยนะครับ วันนี้ก็แบกไปแล้ว
โจโจ้ไงหลังครับโจโจ้
<laughs> เป็นไง
ตีลังกาครับพี่น้องเมื่อกี้นี่
กล้วยเครือบักกล้วยไงก็ข้นครับ
โอ้ตายตาย
เอา เดี๋ยวผมกับ น้องๆก็ขอลาไปก่อนนะครับ ปิดด้วยวันนี้นะครับ ก็ขอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไง งานล้างต่ำเลย
หงายหลังครับผม